ก็หลังจากเปิดไป10นาทีนะครับ ก็ อุณหภูมิก็เหลืออยู่ที่8องศานะครับ ตอนนี้กดปิดเครื่องไว้นะครับ ถ้าเสียบปลั๊กมาเราก็แค่กดปุ่มขวาเพื่อทำงานนะครับ ส่วนปุ่มนี้เป็นปุ่มเซตนะครับ นี่ก็ไว้ปรับค่าขึ้นลงนะครับ แต่ โรงงานครับเซตการตั้งค่ามาเรียบร้อยแล้วก็เลยไม่อยากเซตนะครับ ก็รอบๆตัวเครื่องก็ สมบูรณ์นะครับ ไม่มีชำรุดเสียหาย นี่ครับ ล้อก็จะมีที่ล็อกล้อเลยนะครับ ด้านในก็ จะประมาณนี้นะครับ ต้องใส่น้ำให้ท่วมนะครับ แล้วก็มี อันนี้ก็เป็นตัวหนีบไม้นะครับ แค่กดเข้าหาที่จับนะครับ ก็เป็นการ คลายไม้ออกนะครับ ส่วนตอนนี้ก็จะเป็นที่ใส่ ไอติมนะครับ ก็ถ้าเครื่องทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ มีน้ำแข็งออกมาแล้วนะ